ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร มีการจัดกิจกรรมการศึกษา เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปัจจุบัน มีนายกฤษชัยบุญกอง เป็นผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง มีบุคลากรทั้งหมด 14 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 2 คน ครูศูนย์การเรียนรู้จำนวน 8 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 2 คน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจำนวน 1 คน มีสกรระดับตำบล 4 แห่ง ได้แก่ สกรระดับตำบลน้ำอ้อม สกรระดับตำบลค้อวัง สกรระดับตำบลกุดน้ำใส และสกรระดับตำบลฟ้าห่วน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมให้ประชาชนเรียนรู้ได้ตลอดเวลา เพื่อการพัฒนาตนเอง การมีงานทำ และการดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับวัย เช่น โครงการส่งเสริมการอ่านสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ จุดบริการบ้านหนังสือชุมชน 8 จุด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการ 2 เมษายนอ่านบอกรัก เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โครงการวันเด็กแห่งชาติ เป้าหมายจำนวน 1,430 คน ผู้ผ่านกิจกรรมจำนวน 2,442 คน การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง จัดการเรียนรู้ที่ช่วยให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้ และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ เช่น วิชาการทำธุงประดับ วิชาการทำยาดมสมุนไพร วิชาการทำข้าวต้มมัด โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ วิชาช่างเชื่อม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ วิชาการทอผ้าพื้นเมือง เป้าหมายจำนวน 106 คน ผู้ผ่านการอบรมจำนวน 275 คน กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน เช่น โครงการรณรงค์ลดการเผา และแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟ โครงการอบรมความรู้เชิงปฏิบัติการ อาสาสมัครขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจรและป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน โครงการรณรงค์การทำปุ๋ยหมักเกษตรอินทรีย์อย่างปลอดภัย โครงการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมในการดำเนินชีวิต ประจำปีงบประมาณ 2568 เป้าหมายจำนวน 109 คน ผู้ผ่านการอบรมจำนวน 175 คน การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ จากการศึกษาผู้เรียนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยใช้หลักปรัชญาคิดเป็น เพื่อมุ่งหวังให้ผู้เรียนเป็นบุคคลที่คิดเป็น สามารถเผชิญปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างมีระบบ ได้ดำเนินการเพื่อพัฒนาผู้เรียนดังนี้ โครงการปฐมนิเทศนักศึกษา โครงการพัฒนาทักษะคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา ด้วยกระบวนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อม โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรม พิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอค้อวัง โครงการสเต็มศึกษาสู่โลกอาชีพสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอค้อวัง โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักศึกษาสกร เป้าหมาย 1,220 คน ผู้ผ่านกิจกรรม 1,220 คน จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนในภาคเรียนที่2/2567 จำนวน 610 คน นักศึกษาที่ลงทะเบียนในภาคเรียนที่1/2568 จำนวน 610 คน ผู้จบการศึกษาภาคเรียนที่2/2567 ระดับประถมศึกษาจำนวน 5 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 25 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 64 คน รวมทั้งสิ้น 94 คน Best Practice การพัฒนาทักษะคิดเป็นด้วย KWS Model ผ่านบอร์ดเกมสร้างสรรค์ ซึ่งถือเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม 1. เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ 2. เพื่อให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้แบบโครงงาน หรือ Project Based Learning ลงมือปฏิบัติจริง กระบวนการพัฒนานวัตกรรม จากการดำเนินงานตามกรอบแนวคิด KWS Model ได้ออกแบบการพัฒนาใช้ ONI Model และ PBL Project Based Learning โดยมี 4 ขั้นตอนหลัก 1. กำหนดปัญหาและสร้างแรงจูงใจ เช่น ภาวะโลกร้อน 2. ผู้เรียนค้นคว้าข้อมูล ฝึกทักษะการออกแบบและสร้างเกม 3. ลงมือสร้างบอร์ดเกม ทดลองเล่นและปรับปรุงแก้ไข 4. ประเมินผลทั้งด้านความรู้ ทักษะและเจตคติ ทุกขั้นตอนเชื่อมโยงกับการบูรณาการสเต็มและการพัฒนาผู้เรียนทักษะศตวรรษที่ 21 ผลลัพธ์ที่เกิดจากการใช้นวัตกรรม ต่อผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาและทำงานเป็นทีมได้ดีขึ้น ต่อครู ครูมีบทบาทเป็นโค้ชและผู้อำนวยการความสะดวก ใช้รูปแบบ Active Learning และ PBL ได้จริง เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปแบบ PLC ต่อสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง มีนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เป็นรูปธรรม สามารถเข้าร่วมการประกวดแข่งขัน และเผยแพร่ผลงานในระดับจังหวัดและภูมิภาค ปัจจัยความสำเร็จและการเผยแพร่ ความสำเร็จเกิดจากการสนับสนุนของผู้บริหาร การมีส่วนร่วมของครู ผู้เรียน ชุมชนและสถานศึกษาเครือข่าย การได้รับทรัพยากร งบประมาณและองค์ความรู้ที่เพียงพอ การเผยแพร่ ดำเนินการผ่านการจัดทำเอกสารคู่มือ Best Practice การจัดแสดงในนิทรรศการ แข่งขันบอร์ดเกม รางวัลและความภาคภูมิใจ รางวัลนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ระดับคุณภาพดีเลิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง ไม่เพียงสร้างความรู้และทักษะให้แก่ผู้เรียน ประชาชนในพื้นที่อำเภอค้อวัง แต่ยังเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของครู ชุมชน และสถานศึกษา ส่งผลให้การเรียนรู้มีคุณค่าและยั่งยืนต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง ขอขอบคุณ